ภาษาจีนพื้นฐานตอนที่3การขอโทษ มาดูคำแรกนะครับ不好意思不好意思ขอโทษ不好意思จะเป็นการขอโทษในเชิงรบกวนซึ่งเราไม่ได้ทำผิดนะครับแต่จะเป็นการขอรบกวน ดูตัวอย่างนะครับ不好意思借过一下不好意思借过一下ขอโทษขอทางหน่อย และคำนี้ก็จะใช้ขอโทษในกรณีที่เราทำความผิดเล็กๆน้อยๆโดยไม่ตั้งใจนะครับ คำต่อไปนะครับ对不起对不起ขอโทษ คำขอโทษคำนี้เรามักจะได้ยินและได้ใช้บ่อยนะครับ ซึ่งจะใช้ในกรณีที่เราไปทำความเสียหายให้กับบุคคลอื่นนะครับ คำต่อไปนะครับ抱歉抱歉ขอโทษ ขออภัย คำขอโทษคำนี้จะเป็นคำขอโทษดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะครับ การใช้ตัวอย่างเช่นพนักงานขอโทษลูกค้านะครับ ต่อไปนะครับการขอโทษในเชิงกล่าวโทษตัวเอง是我的错是我的错ความผิดฉันเอง我错了我错了ฉันผิดไปแล้ว是我不对是我不对ฉันไม่ดีเอง是我的责任是我的责任เป็นความรับผิดชอบของฉันเอง การตอบรับคำขอโทษ没关系没关系ไม่เป็นไร 别担心别担心ไม่ต้องกังวล没事没事ไม่เป็นไร算了吧算了吧ช่างมันเถอะ